When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All that is bad and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me, you're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me.
สวัสดีครับ พบกับรายการแต่งไปเรื่อยอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวอากาศ <laughs> ไม่ค่อยดีดูข้างบนแล้วกัน อากาศฝนตก จริงๆแผนวันนี้เนี่ยนะ จะพาไปดูรถเจ๋งๆคันหนึ่งนะ จะเอา จี อาร์ Yaris คันนี้ไป เพราะว่ารถที่เราจะเอาไปดูกันเนี่ยก็คือ GR Supra นะครับ ก็เป็นตัว Supra ตัวใหม่รหัส เอ เก้าสิบ เลยนะ ก็จริงๆก็หายากอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าไหนๆไปดู Supra เราเอา จี อาร์ Yaris ไปดูเลยแล้วกันนะ รถคันนี้ไง รถคันนี้เป็นรถของเพื่อนผมเองนะครับ วันนี้เนี่ยตอนแรกแผนว่าจะทดลองขับด้วยสงสัยจะไม่ได้ดูฝนฟ้าเนี่ยมัน <laughs> มันมาอย่างงี้ เดี๋ยวอาจไปว่าเราไปดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง แต่ตัวรถคันนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ารถไม่ใช่เป็น Supra Standard ธรรมดาเขาแต่งไปด้วยเหมือนกันนะ รถก็ค่อนข้างสวย ก็ถือว่าเป็นรุ่น Supra ที่แบบเขาเรียกอะไรรุ่นใหม่ที่พัฒนามาร่วมกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เราจะมาดูว่าตัวนี้มันเป็น pure Supra หรือเปล่า แล้วก็น่าใช้แค่ไหนนะ หลายคนก็ชอบ หลายคนก็คอมเมนต์มาว่ามันไม่สวย มันไม่เหมือนตำนานตัวรหัส เอ แปดสิบ นะ ของตระกูล Supra ไม่ใช่ญี่ปุ่นแท้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถรุ่นนี้มีดีอะไรยังไงนะครับ ถึงถึงได้แบช Supra นี้มา เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ
Here and say no, I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up never loses to a foe. I'm the one that could show to myself I could go all the way to the top, can't stop. I'm a soldier, always closer till it's over. Older, but I'm bolder, moving forward, motor, never slow.
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาดู GR Supra กันนะครับ บอกก่อนเจ้าของเขาขี้อายมาก เขาเขาไม่อยากจะโชว์ตัวในกล้อง จริงๆว่าจะแนะนำให้รู้จักด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เขาทิ้งกุญแจไว้ให้ผมเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวรถเนี่ยมีอะไรดีนะครับ เมื่อกี้เข้าไปดูคร่าวๆแล้วโอ้เห็นจากตู้กระจกเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูตัวจริงกัน อันนี้เรามาเห็นเลยนะครับ ตัว GR Supra ตัวนี้นะ สีขาวตัวสีโปรโมทเขาเลยนะครับ ถือว่าสวยนะ แต่รถคันนี้ต้องบอกก่อนนะ รถคันนี้มันไม่ใช่รถของ Toyota Motor นะ เป็นรถเกรย์ที่เอาเข้ามา เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะบอกว่า GR Supra แท้ก็ไม่ใช่ GR Supra แท้ทีเดียว เพราะว่าเป็นตัว Supra เครื่อง สองพัน เอ่อตัว Twin Turbo นะ ที่ใช้อยู่ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ ตัว สามจุดศูนย์ ไอ นะครับ ก็เป็นตัวที่เรียกว่าฝาแฝดอะ Supra รุ่นนี้เนี่ยรหัส เอ เก้าสิบ เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นฝาแฝดกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ นะ Toyota เนี่ยได้พัฒนาร่วมกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ โดยใช้โรงงานที่ออสเตรียนะในการผลิตรถยนต์รุ่นนี้ขึ้นมา ตัวเปิดประทุนก็จะเป็น แซด โฟร์ ตัวคูเป้ก็จะเป็น Supra นะสองรุ่นนี้เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์อยู่ สอง บล็อก บล็อกหนึ่งก็คือเครื่องที่ใส่อยู่ในตัวนี้เนี่ยก็คือเครื่องรหัส สองพัน ซีซี Twin Turbo นะครับให้แรงม้าประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ม้านะครับแล้วก็อีกตัวรหัสหนึ่งเนี่ยก็คือจะใช้เครื่อง สามพัน ซีซีนะครับตัว หก สูบ Twin Turbo ตัวนั้นเนี่ยจะได้แรงม้าอยู่ร่วม สามร้อยสี่สิบ ม้าเลยนะครับสำหรับ Supra นะส่วน บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ ก็บล็อกเดียวกันนะตัว แซด โฟร์ ตัว สามจุดศูนย์ ไอ ก็จะใช้เครื่องบล็อกนี้เลย สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าเหมือนกันกับไอตัวเครื่อง สี่จุดศูนย์ เอ็ม นะครับ สี่จุดศูนย์ M Sport เนี่ยก็จะใช้เครื่องรหัส สามพัน ซีซี นะฮะก็อยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ม้าอะไรประมาณนี้นะตรงนี้เรามาดูตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจริงๆก็เป็นตัวต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของ Supra แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าที่ผมพามาดูเนี่ยไม่ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นธรรมดาถ้าเราจะดูจริงๆนะเพราะว่าด้วยรูปโฉมเขาเรามาดูกันเลยนะครับถ้าเป็นตัวเครื่อง สองพัน จริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้กันชนลายนี้นะครับไม่ได้จะไม่ได้ชุดแต่งลายนี้นะฮะตัวนี้นะเขาใส่ชุดแต่งของ GR Sport มาด้วยนะก็ถือว่าเป็นตัว GR Supra เครื่อง สองพัน Turbo ที่ได้ชุดแต่ง GR Sport มาแถมกับใส่ชุด Kevlar นะรอบคันเลย อันนี้จากลิ้นหน้านะสวยงามนะครับดูดูไม่ออกผมยังเห็นตอนแรกผมยังคิดว่าเครื่อง สามพัน นะแล้วมาดูเนี่ยด้านข้างก็จะมีนะครับกาบข้างอันนี้เป็นของชุดแต่งของ GR Sport นะครับรวมมาถึงด้านหลังนะครับนะก็จะมีชิ้น ท้ายเนี่ยแล้วมีไฟแบบเหมือนรถ เอฟ วัน เลยนะจะเป็นของ GR Sport ทั้งหมดเลยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเป็นอุปกรณ์เสริมเข้ามานะบวกกับวิงตัวนี้นะครับวิงตัวนี้ผมว่าสวยมากนะเวลาใส่คู่กันกับรถรุ่นนี้เพราะรุ่นนี้จริงๆนะจุดเด่นเขาอยู่ที่ด้านท้ายเราลองมาดูด้านท้ายเขานะบั้นท้ายเขาสวยมากนะครับบั้นท้ายเขาเป็นทรงสวยปั้นเหมือนเหมือนปั้นขึ้นมาสวยมากเลยนะรถคันนี้ใครๆก็บอกว่าให้ดูที่มุมที่สวยที่สุดคือมุม สี่สิบห้า องศาจากด้านท้ายนี่แหละเราก็ได้วิงตัวนี้มาด้วยนะครับวิงตัวนี้เป็นคาร์บอน Kevlar ทั้งชิ้นเลยนะสองชิ้นเลยนะเป็นสองระดับเลยไม่เหมือนใครอ่ะผมว่าคันนี้สวยมากนะครับก็ภายนอกเราก็จะเห็นละเนี่ยได้ชุดแต่งรอบคันมานะถึงแม้จะเป็นรุ่นตัวรองนะแต่ว่าดูอย่างเงี้ยผมบอกเลยดูดูตรงดูไม่รู้นะครับล้อนี่ได้ล้อ ยี่สิบ นิ้วมาเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเจ้าของก็ไปแต่งมานะใส่ล้อตัวนี้เป็นล้อฟอร์ดนะครับยี่ห้อ Stance ของอเมริกานะก็ถือว่าเป็นตัวน้ำหนักเบาแหละตัวนี้ก็ถือว่าเป็นล้อน้ำหนักเบานะครับเบรกเห็นไหมเขาใส่อะไร เบรกเป็นเบรก M ไปใส่เบรกของ M มานะครับเพราะฉะนั้นคือเราให้รู้เลยว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่าตั้งใจจะบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันคือ บี เอ็ม ด้วยนะเป็นฝาแฝดกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนั่นก็ตัวเนี้ยถือว่าแหมแต่งรวมๆผมว่าดูโดยรวมสวยเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะด้านท้ายนี่จะเห็นอีกอันหนึ่งที่เขาแต่งมานะก็คือตัวนี้เป็นปลายท่อของ Akrapovic นะครับก็ดูสวยนะเดี๋ยวเราดูด้านนอกเสร็จดูด้านในเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงปลายท่อเขาดูกันนะครับก็ดูสวยงามแต่ตรงช่วงกลางท่อเนี่ยเขาบอกผมนะเจ้าของบอกว่าเขาใช้ของไอ้ ไอ พี อี มานะครับยาวทั้งเส้นเหมือนกันแต่ปลายท่อใส่อาคามานะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูแล้วกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวก่อนจะมาดูข้างในผมว่าไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าเพราะตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี Twin Turbo นะครับ จริงๆสำหรับการขับขี่เนี่ยผมว่าถือว่าพอเพียงมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยเปิดให้ดูเนี่ยห้องเครื่องมีนี่ด้วยครับ แต่งใส่กรอง GruppeM มาด้วย <laughs> ก็ไม่ธรรมดา อันนี้สไตล์ บี เอ็ม เลยนะ เพราะเครื่อง บี เอ็ม กับกรอง GruppeM เนี่ยส่วนมากปกติของคู่กันอยู่แล้วนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วเป็นเครื่องของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย แต่ว่าฝาครอบเครื่องเนี่ยเขาใส่ของ Toyota มา จริงๆตัวนี้ถอดได้นะนะดูเนี่ยนะฮะ จริงๆฝาครอบเครื่องเนี่ยเป็นของ Toyota เท่านั้นเองนะ แต่เครื่องยนต์ข้างในเนี่ยแม้กระทั่งดูตรงนี้นะฮะ ตัว เอ บี เอส เห็นโลโก้ บี เอ็ม ไหมครับนะมีโลโก้ บี เอ็ม อยู่เลยนะ อันนี้มันบอกได้เลยชัดเจนเลยว่ารถตัวนี้เนี่ยจริงๆผลิตในโรงงานที่ออสเตรียของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ จริงๆ component ข้างในตรงนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั้งหมดเลย แต่เครื่องยนต์ตัวนี้ได้รับคำชมนะ เพราะเป็นเครื่องยนต์ที่ทนแล้วก็อัตราเร่งดีอยู่แล้ว เครื่อง สี่ สูบเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่อง หก สูบของตัว Supra นะครับหรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ตามเนี่ยบอกว่าตัวนี้ดีก็คือน้ำหนักเบา หน้าเขาจะเบากว่า ถ้าเทียบกันกับตัวเครื่อง หก สูบ เวลาขับขี่จะรู้สึกเลยว่าหน้ามันเบา ขับขี่ในเมืองเนี่ยขับง่ายนะครับ แต่ขับทางไกลเนี่ยถามว่าดีไหม ผมว่าถ้าเร่งจริงๆเหลือเฟือเลยนะ มันได้เทอร์โบมาช่วยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยผมชอบซุ้มจริงๆลองดูตรงเนี้ย นะ ซุ้มเขาสวยนะ มีโลโก้ Supra สวยเชียว นะครับ เรามาดูข้างในกัน นี่เจ้าของเขารักษารถเขามากนะ <laughs> นี่เขาเขาเขาจอดอยู่ในโรงรถเขาแต่เขาก็ยังหุ้มไว้อย่างดีเลยนะ ก็เรียกว่าดูแลรถรักษาดีมากนะครับ ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เข้ามาครับ อันนี้นะจอหน้าจอสวยนะ มีรูปโลโก้รถ Supra โชว์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ เสียงปลายท่อก็ดังดีนะนะเครื่องสี่สูบ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ลองรอเขา warm นิดหนึ่งนี่ cold start เพราะเมื่อกี้ไม่ได้สตาร์ทเลย นี่ cold start อยู่เสียงก็อาจจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงปลายท่อเขาดูนิดหนึ่งนะ นะ ยัง cold start อยู่นะครับ เสียงก็จะออกประมาณอย่างนี้นะ ฟังดูก็ไม่ทุ้มเท่าไหร่นะ แต่เสียงก็ไม่ได้เลวร้าย ผมว่าโอเคอะ เข้ามาเนี่ยโอกาสชนตรงนี้สูงมากเลย เนื่องจากตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างลงไปลึกนะครับ แล้วก็หลังคานี่เขาจะเตี้ย แต่หลังคาเนี่ยเขาดีเขาเรียกว่าทำเป็นรูปแบบของ bubble นะครับปูดขึ้นมาหน่อย คือเวลานั่งเนี่ยคนตัวสูงก็ยังมีพื้นที่หัวเหลืออยู่หน่อย แต่ตอนตรงทางเข้าเนี่ยตรงนี้ชนชนแน่ๆนะ อันนี้ข้างในก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนแล้วกันอ่าดู pattern แล้วเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่เหมือนรถญี่ปุ่น <laughs> ดีไซน์ในห้องโดยสารเนี่ยบอกตรงๆไม่เหมือนรถญี่ปุ่นละ อันนี้มันเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย มีพวงมาลัยนี่ที่มีโลโก้โตโยต้าอยู่ แต่ถ้าถ้าปิดโลโก้โตโยต้านะผมบอกเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู จริงๆนะ คนขับ บี เอ็ม จะรู้เลยนะครับ iDrive มีเหมือนกันเลยนะ อันนี้คือ iDrive นะ หน้าจอเหมือนกันเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู เวอร์ชัน น่าจะลองจากตัวใหม่สุดนะ ตัว แอร์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เป๊ะๆเลยนะ อันนี้คือ บี เอ็ม เลยเนาะเกียร์หัวเกียร์ใช่เลยนะฮะ เป็นตัวเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆเนี่ยถ้าเราดูจากคอนโซลเนี่ยบอกตรงเหมือนได้ขับ บี เอ็ม อะ feeling บี เอ็ม เลยนะครับ แต่มีโลโก้ Toyota แปะอยู่เงี้ยเห็นว่าเอ้ยอย่าลืมนะฉันเป็น Supra อยู่นะ โดยรวมผมดูว่าภายในสวยนะครับ เครื่องเสียงที่ได้มาจะได้เป็นเครื่องเสียงตามสไตล์ Toyota เลยนะครับ Toyota ไว้ใช้ เจ บี แอล นะ ผมว่าเครื่องเสียงดีนะ เมื่อกี้ลองฟังดูก็ถือว่าใช้ได้ ก็ใช้ได้นะนะ ก็ดูแล้วพอใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เจ บี แอล ไม่ได้เลวร้ายอยู่แล้วนะครับ จี อาร์ Yaris ผมยังไม่ได้เครื่องเสียง เจ บี แอล เลยนี่ยังได้เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับ โดยรวมผมว่าดูดีนะครับ ข้างหลังมีซับวูเฟอร์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดูหน่อย Supra มีจุดด้อยอยู่จุดหนึ่ง เปิดจากท้ายไม่ได้นะ ต้องเปิดจากข้างในอย่างเดียว เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้กุญแจเขาจะเป็นกุญแจสไตล์ บี เอ็ม นะ อันนี้เขาต้องเปิดจากกุญแจจากตัวนี้นะครับ ไม่มีปุ่มให้เปิดนะ Supra เนี่ยไม่มีปุ่มให้เปิดต้องเปิดอย่างนี้อย่างเดียว นะ แล้วจับ โอ้เนี่ยเนี่ยมีซับวูเฟอร์อยู่ตัว แล้วก็ที่วางของค่อนข้างค่อนข้างเล็กนะ ถ้าถามประโยชน์ใช้สอยใส่ของค่อนข้างยากอยู่นิดหน่อย แต่ว่ารวมๆคนขับรถสปอร์ตอะไม่ได้ใส่ใจอะไรเนี่ยขอ performance อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเบิ้ลเครื่องดูดี ในเครื่องมันเริ่ม warm ละ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเบิ้ลเครื่องแล้วเป็นไงนะครับ โอ้ เสียงไม่เลวนะครับ ถ้าดูแล้วเสียงก็ไม่เลวนะ ผมว่าใช้ได้เลยล่ะ เสียดายวันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูแล้วอาจจะออกไปค่อนข้างยากนะ โอกาสหน้าเนี่ยผมจะขออนุญาตไปลองขับกันกับทางเจ้าของเขาดูดีกว่า เมื่อกี้ถามแล้วเขาอายเขาไม่ค่อยอยากจะไปโชว์ตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตเขาอีกรอบหนึ่งนะ โดยรวมเนี่ยผมดูว่าดีเพราะว่า performance คันนี้เนี่ยมันมีครบหมดนะครับ เกียร์ตัวนี้ แซด เอฟ เนี่ยเป็นตัวเกียร์ที่ทนที่สุดในโลกแล้ว ผมว่าแล้วก็แม่นยำมากนะครับ ใช้ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกรุ่นนะ แล้วก็มี paddle shift ตัวนี้ด้วยนะ สามารถ shift อยู่ที่คอพวงมาลัยได้ด้วย ก็สวยงามนะครับ ผมว่าน่าใช้อ่ะ Supra ถือเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ตอนนี้อยู่ในกระแสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเนื่องจากรถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรถยนต์ที่ผลิตมา แบบลูกครึ่งนะ แบบลูกครึ่งนี่มันหมายถึงยังไง หมายถึงว่า เขาเรียก enthusiast อะคนที่เล่นรถจริงๆอ่ะหลายๆคนก็บอกมันไม่ใช่ Supra แท้ มันเหมือนกับเป็นลูกครึ่งนะ เพราะเครื่องยนต์เนี่ยที่เราเห็นเครื่องยนต์กลไกอะไรเนี่ยในในห้องเครื่องเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ระบบช่วงล่างก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่มีการ set up นะครับให้รถขับขี่ดี เพราะว่าอย่างที่เราทราบคูเป้เนี่ยขับดีกว่า convertible แน่นอน ขับดีกว่า roadster แน่นอน เพราะมันมีเสา แล้วมีหลังคานะการทรงตัวการขับขี่เนี่ยดีกว่าแน่นอนนะแต่จะยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ยังบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นลูกครึ่งเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยคนก็ยังเดากันอยู่นะครับว่ารถรุ่นนี้มันเป็นรถที่เป็นเพียว เจ ดี เอ็ม หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ยังเป็นจุดด้อยของรุ่นนี้อยู่แต่โดยรวมเนี่ยผมก็ดูแล้วนะถ้าพูดถึงสมรรถนะพูดถึง performance เขาไม่ได้เลวร้ายเลยครับนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยบางคนก็บอกชอบบางคนก็บอกมันไม่ใช่นะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยคนที่คนชอบเขาบอกเนี่ยคนเนี้ยดูตรงนี้เลยเขาบอกเว้นก็คือช่องระบายอากาศต่างๆเนี่ยด้านหน้าด้านข้างนะเนี่ยผมมีเขามีเว้นอยู่นะแม้กระทั่งตัวขอบข้างประตูเนี่ย ก็ทำเป็นตัวเสริมขึ้นมาแล้วใส่ fake vent ก็คือเขาเรียกช่องอากาศปลอมอะมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็บอกเอ๊ะทำมาทำไมวะทำมาทั้งทีน่าจะใส่ช่องระบายอากาศให้มันจริงๆให้มันดูแบบใช้งานได้จริงนะแต่ปรากฏว่าก็โดยรวมเป็น fake vent แต่โดยรวมผมว่าดีไซน์เขาทำได้ดีนะโตโยต้าก็ทำการบ้านมาดีรูปร่างหน้าตาเนี่ยผมว่า Japanese ยังไงก็ เจ ดี เอ็ม นะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการยอมรับเรื่องเครื่องยนต์กลไกนะหรือแม้กระทั่ง มีพระโลโก้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ติดอยู่ให้เห็นนะครับถือว่าเป็นรถคันหนึ่งแล้วกันที่วันนี้เรามาแนะนำกันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปลองกันนะครับดูว่า performance ของเครื่อง สองพัน ซีซี Turbo นะสองร้อยห้าสิบกว่าม้าเนี่ยแต่นี่ใส่กรองแล้วนะใส่ท่อก็น่าจะขยับม้ามานิดๆหน่อยๆนะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเรายังมีรถดีๆมานำเสนอท่านรถเจ๋งๆมานำเสนอท่านให้ดูนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
Nobody's help, you can make it through this hell. Take it one step at a time, one step as you climb. If you fail, you'll be fine, get back up to the grind. And never lose sight of your mission. Be driven, this life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chances now, so be something somehow. Don't let yourself down, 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 down. That's right.